ถ้าพูดถึงเรื่องการเรียนบางคนจะคิดว่าการเรียนคือการยัดความรู้ใส่หัวอย่างเดียว จะสังเกตป่าวว่าเด็กที่เรียนเก่งหรือเด็กที่สอบได้ A เขาก็จะมักได้ A ในหลาย ๆ วิชา มันไม่ใช่เพราะว่าเขาอ่านหนังสือเยอะนะ แต่ว่าเขามีระบบการเรียนการอ่านหนังสือที่เขาสร้างและมันเหมาะสมกับตัวเขาขึ้นมา เด็กที่ได้คะแนนประมาณปานกลางหรือค่อนต่ำก็มักจะมีรูปแบบหรือวิธีการอ่านที่เขาใช้อยู่ พอเขาใช้ไปเรื่อย ไม่ว่าจะอ่านเยอะเท่าไหร่มันก็ยังได้คะแนนพอๆเดิม ก็เลยเกิดปัญหาว่าอ่านหนังสือเยอะนะ แต่ว่าคะแนนเราก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย สาเหตุมันอาจจะไม่เกี่ยวว่าเราอ่านเยอะไม่เยอะเว้ย แต่ว่าระบบการเรียนที่เราใช้อยู่ไม่ได้มีประสิทธิภาพมากพอ ดังนั้นในคลิปนี้เราอาจจะมาคุยกันว่าจะทำไงให้ระบบการเรียนที่เราใช้อยู่มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น part ที่ 1 เราจะมาคุยกันถึงเรื่องวิธีการเรียนของเราที่ต่อไปเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปยังไง รูปแบบการรับข้อมูลที่อาจจะมีทั้งแบบเลคเชอร์หรือว่าการอ่านเอง part ที่ 2 เราจะมาคุยกันเรื่อง active recall ในต่างประเทศอ่ะมันคุยกันเยอะมากนะ และเรารู้สึกว่าเราอยากให้เรื่องเนี้ยมันเข้าไปอยู่ในความรู้ของเด็กไทยทุกคนเลย เพราะมันจะทำให้วิธีการเรียนของเรามันเปลี่ยนไปจริงๆเว้ย จากนั้น part ที่ 3 เราจะมาคุยกันเรื่องการใช้ active recall คู่กับ spaced repetition การที่เราดึงความรู้นั้นน่ะออกมาใช้บ่อยๆ จากนั้น part สุดท้ายเราจะมา sum up สรุปว่าเราจะเอาทุกอย่างเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับตัวเองยังไง อาจจะมีการแตะๆเรื่องการใช้ไฮไลท์หรือว่าการอ่านซ้ำไปอีกนิดนึงด้วย part ที่ 1 เราจะมาพูดถึงรูปแบบการเรียนในปัจจุบันก่อนโฟกัสแค่ในมหาลัยกับในมปลายเป็นหลัก วิธีการรับความรู้ใหม่ๆเข้ามาเราก็จะมีอยู่ 2 ทางหลักๆ คือ 1 ฟังจากเลคเชอร์อาจารย์แล้วก็เปิดสไลด์ไปด้วย วิธีที่ 2 คือการไปอ่าน textbook อะไรอย่างนี้เอง 2 วิธีเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันเลย วิธีที่ 1 คือจากที่เราเรียนเลคเชอร์กับอาจารย์พร้อมกับดูสไลด์ไปด้วย ข้อดีหลักๆ เลยนะ เราได้ใช้ประสาทสัมผัสหลายอย่างในการรับสารนั้นเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการฟัง การจดไปด้วย การดู การนึกตาม แต่แน่นอนข้อเสียตามมาก็คือ มันอาจจะมีบางจังหวะที่เราตามไม่ทัน บางช่วงมันจะทำให้เราหลุดกับการเรียนนั้นไปเลย จากนั้นรูปแบบที่ 2 คือรูปแบบของการเรียนด้วยตัวเองอะซึ่งรูปแบบนี้มันจะมีข้อดีหลักๆ เลยคือเราสามารถหยุดเมื่อไหร่ก็ได้ อะไรที่เรายังไม่เข้าใจเราสามารถเอามาอ่านซ้ำได้ ปัจจุบันในการเรียนทั้งมหาลัยแล้วก็มปลายเนี่ยสองวิธีเนี่ยมันเป็นอะไรที่มาคู่กัน บางคนเรียนในห้องเข้าใจก็เน้นเรียนในห้อง บางคนเน้นออกมาอ่านเองแล้วเข้าใจกว่ามันแล้วแต่คนเลยเว้ยว่ามีรูปแบบการรับเนื้อหาใหม่ๆยังไงเข้ามาต้องลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ แล้วก็หาวิธีการรับเนื้อหานั้นที่มันเหมาะกับเราที่สุด part ที่ 2 เป็น part ที่อยากพูดมากๆเลยมันคือเรื่องคำว่า active recall active recall คือการพยายามทำอะไรก็ตามที่มันเป็นการดึงเนื้อหาเดิมๆออกจากสมองเรา มันเคยมีงานวิจัยแต่จำไม่ได้นะว่าอันไหน การที่เราพยายามทำ active recall 1 ครั้งอ่ะมันมีประสิทธิภาพมากกว่าการ rereading หรือการอ่านเนื้อหาเดิมๆอีก 4 ครั้ง active recall เนี่ยมันไม่ใช่ทำตอนเราเรียนจบนะ มันทำตั้งแต่ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหาเลย ระหว่างเรียนเนื้อหานั้น และก็ทำหลังจากที่เราเรียนเนื้อหา active recall คือการพยายาม test ตัวเองบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำข้อสอบเก่า พยายามดึงสิ่งที่อยู่ในหัวออกมา หรือว่าจะเป็นการทำ flash card ก็ได้ อะไรก็ตามที่มันเป็นการพยายามนึกถึงเนื้อหานั้นๆ โดยไม่ใช่เป็นการ spoon feeding หรือ rereading อีกรอบหนึ่ง การทำ active recall จะมาคู่กับ spaced repetition หรือการทวนสิ่งนั้นซ้ำๆ มาทำความรู้จักสิ่งที่เรียกว่า forgetting curve กัน ปิ้งเขาบอกว่าเวลาเราเรียนอะไรเนื้อหาอะไรเสร็จอะตอนเราเรียนอะเราจะมีความเข้าใจมีความจำ100%แต่หลังจากที่ผ่านจุดนั้นไปแล้วอะเราจะมีความจำในเรื่องนั้นลดลงเรื่อยๆ แล้วมันจะลดลงเร็วมากถ้าเราเรียนสิ่งนั้นครั้งแรก มันเป็นเรื่องปกติที่คนเราจะลืมเนื้อหาอะไรที่เราเรียน เพราะสมองเราอะเหมาะสำหรับการคิดสร้างสรรค์มากกว่าการจดจำอยู่แล้วเว้ย จังหวะที่กราฟมันกำลังตกอะแล้วเรากำลังจะลืมเรื่องนั้น ถ้าเรามีการทวนซ้ำหรือว่า active recall ซ้ำขึ้นมา มันจะกลับไปเป็น 100%แล้วระยะเวลาในการลืมอ่ะมันจะค่อยๆช้าลง แกจะเห็นกราฟรูปนี้ว่าในกราฟอ่ะการลืมมันจะค่อยๆช้าลงเรื่อยๆ แล้วถ้าเราทวนมันซ้ำอีกรอบ มันก็จะทำให้เนื้อหานั้นๆอ่ะเปลี่ยนจาก short term memory กลายเป็น long term memory ได้เลย นี่แหละมันก็เลยเป็นที่มาของ 2 อันที่เรามองว่าถ้าเรารู้เรื่องนี้เร็วๆอ่ะมันจะทำให้การเรียนเราเปลี่ยนไป นั่นคือ active recall บวกกับ spaced repetition แล้วคำถามคือเราจะเอาทฤษฎี 2 อย่างเนี้ยเข้ามาประยุกต์ใช้กับการเรียนเราได้อย่างไร อย่างเช่นถ้าน้องมปลายเข้าม.4 มา เรากำลังจะเรียนเรื่องเซลล์อย่างเงี้ยอย่างแรกถ้าเกิดเราย้อนกลับไปแล้วเราจะทำคือเราจะทำการ scoping the subject ก่อน เราจะเอาสารบัญมาอ่าน เราจะเอาเนื้อหาทั้งหมดที่ว่าเราจะเรียนในเทอมเทอมนั้นอ่ะขึ้นมาอ่านก่อน อย่างเช่นชีวะม.4 เราจะเอาเนื้อหาทั้งหมดขึ้นมา scope ก่อน แล้วค่อยๆดูแต่ละ topic topic นั้นว่าในเนื้อหาเรื่องเซลล์อ่ะเราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้าง แบ่งเป็นเซลล์พืชเซลล์สัตว์ แล้วในเซลล์พืชอาจจะแบ่งหัวข้อย่อยมาเป็นส่วนประกอบเซลล์พืชหน้าที่ของแต่ละฟังก์ชัน ซึ่งการ scope topic เนี่ยมันจะมาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่า knowledge of tree การสร้าง knowledge of tree เนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้กับทางมปลายบางวิชา เพราะว่ามปลายม4 5 6อะแต่ละวิชามันไม่ได้มีความต่อเนื่องเชื่อมกันขนาดนั้น มันเป็นการเรียนแต่ละเนื้อหาแยกๆกัน แต่ว่าไอ้ knowledge of tree เนี่ยอาจจะใช้ได้ในระดับมหาลัย เวลาเราจะเรียนวิชาหนึ่ง เราต้องเรียนวิชาก่อนหน้านั้น เพื่อให้มีความเข้าใจ สิ่งแรกที่เราจะทำคือเราจะทำ knowledge of tree ออกมาก่อน นั่นหมายความว่าพยายาม recall สิ่งที่เคยเรียนไปแล้วที่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นๆออกมา ยกตัวอย่างเป็นในคณะแพทย์อะปี 2 เราจะเรียนเรื่องเนื้อหาอย่างเช่น cardio physio patho อะไรเงี้ย ส่วนปี 3 เราจะเรียนเรื่องโรคของ cardio สิ่งที่จะทำก่อนที่จะเรียนเรื่องโรคของ cardio คือเราจะมานั่งทำ recall ตัวเองทำ knowledge of tree ของตัวเอง คือการ list หัวข้อ scope topic ก่อน แล้วพยายาม recall สิ่งที่อยู่ในหัวออกมา มันจะเหมือนเป็นการ test ตัวเองก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหาใหม่ด้วย ไอ้รอบแรกที่เราทำการ recall เนี่ยเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเราแม่นหรือไม่แม่นเรื่องอะไร ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องต่อไป เราจะต้องกลับไปทวนอะไรเพิ่ม ในวันที่เราเรียนเลคเชอร์เราจะพยายามทำความเข้าใจสิ่งนั้นกับสิ่งที่อาจารย์พูดออกมาเลย แล้วเราจะจดอันนี้เป็น point ที่สำคัญมากนะว่าเวลาจดเราจะจดคำถาม เราไม่ได้จดตามที่อาจารย์พูด จริงๆเนี่ยทุกวันเนี่ยสิ่งที่เขาจดอ่ะคือเขาจะจดสิ่งที่อยู่นอกสไลด์ หรือถ้าดีหน่อยก็จะเป็นการจดตามความเข้าใจ แต่ว่าวิธี active recall ที่เราเรียนรู้มา คือเขาจะให้จดคำถามไว้ recall ตัวเอง เดี๋ยวเราขึ้น footage ตอนเราทำ study with me ไว้ ก็จะเห็นว่าเวลาเราอ่านเนื้อหาอะไรใหม่ๆ เราจะมีการเขียนคำถามคู่ไปด้วย เราจะไม่ใช่เป็นการจดเนื้อหานั้นซ้ำนะ แต่จะเป็นการเขียนคำถาม สมมติเรากำลังเรียนเนื้อหาใหม่เรื่อง phase การแบ่งตัวของ DNA เวลาเราจดเราก็จะจดว่าจงอธิบายแต่ละ phase ของการแบ่งตัว DNA จดแค่นี้เลย แล้วเราก็ผ่านไป ก็คือฟังอาจารย์อธิบายเรื่องแต่ละ phase ไปด้วย แล้วถ้ามีจุดไหนที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญ เราก็จะจดสิ่งนั้นอะมาเป็นคำถามอีกรอบ แล้วพอเราเรียนจบคาบเราก็จะมีคำถามเป็นประมาณ 10 20 30 ข้อ ไอ้คำถามเนี่ยมันจะนำไปสู่ สิ่งที่เรียกว่าการทำ active recall รอบแรกของเรา active recall รอบแรกก็คือการพยายามตอบคำถามนั้นๆน่ะที่เราเขียนไปแล้ว ปกติอาจจะทำตอนหลังจบคาบทันทีก็ได้ หรือจะทำตอนเรียนจบวันแล้วมา active recall กับคำถามที่เราเขียนไว้ก็ได้ จากนั้นเราแนะนำว่า active recall รอบที่ 2 ของเรา อาจจะเป็นทำตอนจบ1 week รอบที่ 3 อาจจะเป็นการทำข้อสอบเก่าเลยก็ได้ แล้วแต่คนเลย อย่างที่บอกว่า active recall หลักๆมันคือการ test ตัวเองเว้ย ถ้าจะให้แนะนำคือรอบที่ 3 รอบที่4อะไปเริ่มหาข้อสอบมาลองทำมากกว่าละเพราะว่าการทำข้อสอบอะมันจะเป็นการ test ความเข้าใจเรา แล้วมันจะเป็นการพยายามดึงสิ่งที่อยู่ในหัวเราออกมา สังเกตป่ะว่าที่เราเล่ามาทั้งหมดอะไม่มีจังหวะไหนเลยที่เราจะบอกว่าให้กลับไปอ่านเนื้อหาเดิมซ้ำจังหวะที่เราทำ active recall ไม่ว่าจะเป็นรอบที่ 1 รอบที่ 2 หรือรอบที่3อะให้เราพยายามดึงเนื้อหานั้นออกมาให้ได้มากที่สุดก่อนนะแล้วถ้าจังหวะที่มันไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะเราค่อยไปเปิดดูเนื้อหานั้นว่าจริง ๆ แล้วอ่ะสิ่งที่เราตกหล่นไปคืออะไร วิธีนี้มันจะทำให้เราจำได้นานขึ้นเขาบอกว่ายิ่งเราใช้วิธีในการจดจำยากเท่าไหร่อะมันจะทำให้สิ่งนั้นอ่ะติดในหัวเราไปได้นานขึ้นเท่านั้น มันก็ตรงกับว่าทำไมคนที่บางครั้งพยายามอ่านซ้ำเรื่อยๆอ่ะมันกลับจำไม่ได้สักที แต่ว่าถ้าเคยทำข้อสอบผิดสักหนึ่งข้อแล้วอ่ะเราจะจำได้ค่อนข้างนานเลยว่าตอนนั้นอ่ะเราทำผิดเพราะอะไร เหมือนกันอันนี้ active recall เรา recall ออกมาเราก็จะจำได้ว่าเฮ้ยเราตกหล่นตรงนั้นไปนะ เราตกหล่นตรงนี้ไปนะ วิธีเนี้มันจะทำให้เราจำได้นานขึ้น จริงๆ อวยข้อดีของตัว active recall กับ space repetition ไปเยอะละ เดี๋ยวขออนุญาตมาบอกข้อเสียนิดนึงหลังจากที่เราลองทำมาประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยเนาะข้อเสียหลักเลยคือ 1 มันช้า มันช้ามากๆ ในแง่ของการพยายามเรียนเนื้อหาอะไรใหม่ๆ เพราะว่าถ้าเป็นการที่เราไปอ่านซ้ำมันใช้เวลาค่อนข้างเร็วเพราะว่าเราไม่ต้องคิดไม่ต้องอะไรเยอะ แต่พอเรามาพยายามตอบคำถามทำข้อสอบเก่า หรือพยายามดึงสิ่งที่อยู่ในหัวเราออกมา มันค่อนข้างช้า อย่างที่ 2 คือมันใช้พลังงานเยอะมากค่อนข้างเหนื่อยเลยถ้าเทียบกับการ passive reading หรือการอ่านแบบปกตินะแล้วข้อ 3 คือเวลาใครที่เพิ่งเปลี่ยนมาลองใช้วิธีการเรียนอย่างเงี้ยจะเกิดการไม่ชิน จะเกิดความกลัวว่าจะอ่านไม่ทัน มันน่าจะเป็นเรื่องปกติเลยที่พอเราจะออกจาก comfort zone จะออกจากอะไรสักอย่างที่เราทำมาตลอดแล้วอ่ะมาลองใช้วิธีการเรียนแบบใหม่ ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่า happy กับวิธีการเรียนแบบเดิมแล้วอ่ะไม่ต้องมาลองใช้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เรามองว่าถ้าระบบการเรียนที่เดิมที่เราใช้อยู่อ่ะมัน work อยู่แล้วก็ใช้ต่อไปเลยมันเป็นสิ่งที่ดีเว้ยแต่ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าไหนๆแบบเดิมที่เราทำอ่ะคะแนนแม่งก็ไม่ได้ดีมากอยู่แล้ว อาจจะลองเอาวิธีเนี้ยไปประยุกต์ใช้ดูก็ได้ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องการ rereading กับ highlighting นิดหนึ่งคือส่วนตัวแล้วว่ายังทำ2วิธีนี้อยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านซ้ำหรือการขีดไฮไลท์แม้ว่ามันจะมีงานวิจัยใด ๆ ที่บอกว่าไอ้2วิธีเนี้ยมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่แต่ส่วนตัวยังใช้อยู่ จะใช้ในวันที่เราอ่านหนังสือมาทั้งวันแล้ว และเรารู้สึกเหนื่อยมาก ทั้งวันนั้นเราพยายาม active recall มาตลอด ตามตารางเราอะเรายังอ่านเนื้อหานั้นไม่จบ แน่นอนเราก็จะนั่งเปิดสไลด์อ่านโน้ตเดิมซ้ำมันไม่ใช่เรื่องผิดเลยเว้ยแม้เราจะรู้ว่ามันมีวิธีอื่นที่ดีกว่า แต่ว่าในบางวันที่เราเหนื่อยจริงๆอะการ rereading มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดเว้ยมันยังทำให้เรา complete goal การอ่านของเราได้เหมือนเดิม ส่วนการขีดไฮไลท์ขีดไฮไลท์ไปด้วยระหว่างที่เราอ่าน textbook อะไรไปด้วย เราก็ยังใช้อยู่ เพราะว่าถ้าสมมติเรา อ่าน textbook ที่เอามาอ้างอิงอะแล้วเราไม่ขีดอะไรเลยอะถ้าเรากลับมาอ่านซ้ำอะเราจะหาข้อมูลนั้นอะงมไปในหน้าหนังสือที่มีแต่ตัวหนังสือเยอะ ดังนั้นเราก็เลยจะขีดไฮไลท์อยู่ดี แต่ลักษณะที่เราจะใช้เป็นการไฮไลท์ในไฮไลท์อีกที สมมุติว่ารอบแรกเราอ่านเนื้อหานั้น เราอาจจะไฮไลท์มา 2 บรรทัดสำคัญสำคัญที่มันเป็นการอธิบายในสิ่งที่เราค้นหา ครั้งต่อไปที่เรามาเปิดหาเนื้อหานั้นอีกรอบอะเราจะไฮไลท์ซ้ำแต่คราวนี้เราจะไฮไลท์ให้สั้นลง อาจจะเป็นไฮไลท์เหลือแค่ประโยคเดียว จากนั้นรอบต่อไปที่เราทำ active recall แล้วเรานึกเนื้อหานี้ไม่ออก เราก็กลับมาเปิดเนื้อหานั้นถูกไหมเราจะทำการไฮไลท์แค่คำคำเดียว มันจะเป็นเขาเรียกว่า progressive highlight คือการค่อยๆไฮไลท์จนเหลือสิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆ จะไม่ใช่การขีดไฮไลท์ที่แบบทั่วทั้งหน้าขนาดนั้น เอาไปลองดูถึง part สุดท้ายแล้ว เอางี้ขอสรุปว่า active recall กับ space repetition น่ะมันเป็นแนวทางในการเรียนแนวทางหนึ่ง ใครสนใจก็สามารถเอาไปลองปรับใช้ดูได้ จะได้มีวิธีการเรียนหลาย ๆ แบบอะให้เราได้เรียนรู้แล้วการเรียนมันจะสนุกมากขึ้นนะแก ถ้าเราลองรับอะไรใหม่ ๆ เข้าไป แต่ว่ามันจะสรุปได้ว่าต่อให้เราไปรู้เทคนิคอะไรมา ถ้าเราไม่ลงมือทำเราไม่ได้ลงมืออ่านหนังสือไอ้เทคนิคพวกนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะแก ท้ายที่สุดแล้วอ่ะมันก็คือเป็นเราเองที่ต้องรับผิดชอบอนาคตตัวเองต้องลงมืออ่านหนังสืออยู่ดี ทุกคนมันจะมีจังหวะหนึ่งที่ไปเสพสื่อหรือว่าเสพการ์ตูนหรือเสพอะไรสักอย่างที่เวลาฟังคนคนนั้นพูดไปดูคลิปคลิปนั้นมา แล้วมันจะทำให้เรามี motivation มีแรงบันดาลใจในอ่านหนังสือส่วนตัวเราก็มีนะตอนมปลายของเรามันจะเป็นการ์ตูนเรื่องนี้ มันจะเป็นการ์ตูนเรื่องว่าเรียนยังไงให้เก่งอย่างเทพ ไม่รู้มีคนเคยอ่านปะนะ แต่ว่าการ์ตูนเรื่องนั้นอ่ะมันทำให้เราเริ่มเข้ามาตั้งใจเรียนเนาะเราก็หวังว่าคลิปเนี้ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นตัวจุดไฟให้น้องๆที่กำลังจะสอบเข้า หรือว่าคนที่เรียนในมหาลัยอ่ะเริ่มหันมาตั้งใจเรียน เริ่มพยายามใช้อะไรบางอย่างไปประยุกต์ใช้กับการเรียนเราก็จะ happy มาก ส่วนตัวแล้วเรากำลังจะกลับไปเรียนเนาะแล้วช่วงประมาณครึ่งเทอมสุดท้ายเนี่ยเราก็จะพยายามใช้ Active Recall กับตัวเองมากที่สุด และเดี๋ยวจะมาลงรีวิวผลการใช้ไปเรื่อยแล้วก็ถ้าน้องๆคนไหนเอาไปใช้แล้วติดปัญหาหรือว่าได้ผลลัพธ์ยังไงก็มารีวิวในคอมเมนต์หรือว่าทัก IG มาบอกเลยก็ได้อยากเห็นทุกคอมเมนต์เลยเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไปละบ๊ายบาย
ฮัลโหล test test 1 2 3 ปลายฉลามขึ้นบก